สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว แดกบอง กันที่ บ้านสวนงามนะครับ อยู่ที่จังหวัดไหนวะสระบุรี
สระบุรี
กินเขาครับไม่ได้กินเขาหิวเขา
แก่งคอย
มาเริ่ม เอ้ย
เอ้ย
ทำยังไงเลยเนาะ
โบกเลยอะโบกเดียวจบเลย เบิดนั่น
ครับ นี่จำแดกบองก่อนนะครับสูตร
แดกบองครับทำยังไง
แล้วก็ นี่ครับ กระจำ นี่
อุ้ย
เม็ดผักเกษตร
คุณแล้ว เป็นไงครับเป็นไงครับ ไม่
งำก่อน
ยำยากยำยาก เอาเหนียวเหนียวของแท้ อย่าฝ่าเลยอย่าฝ่าของเลย อู้ ใครครับใคร โฟกัสโฟกัส
ไข่จังสิเด้
ได้
ไข่ต้มธรรมดาครับ บรรยากาศดี
บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี น้ำใสโคตรเลย ตักขึ้นมาน้ำแก้วใสกิ้ง ไม่คุณ
อ่ะต่อครับต่อ แซ่บ
ครับจำมาเบิ้งนะจำเบิ้งนะจำ
จำ
นี่ครับแดกบองแดกบอง
เออมี สินค้าน่าจะมีเร็วๆนี้ครับ อีกไม่นานไม่นาน
วางขายที่แรกที่ไหนครับ
เดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับ
โอเค
ไปแจ้งทางเพจแดกบองยายอึ้ม แดกบองบายยายอึ้มนะครับ
แดกบองไหมครับ
แดกเลยครับแดก
แดกอย่างเดียวแดกอย่างเดียว
แดกเลยครับ
จำ
นี่เอ็มหัวแตกแค่
หัวออกมา
ไม่ยังดีตามของเลย แซ่บครับแซ่บ
สัญญาณเน็ตอยู่ตรงนี้ทำไมไม่มีสัญญาณวะ
จบ สำหรับนี้จบคลิปนี้ก่อนครับขออภัยครับ เต็มปากเลยโอเค ครับ
เชิญครับผม